สวัสดีค่ะ ดอกไม้สวยๆ เริ่มผลิดอกออกไปกันแล้ว ฤดู SPRING กำลังมาเยี่ยมเยือนสหรัฐอเมริกา วันที่ 21 มีนาคม เป็นวันแรกของฤดู SPRING ที่นี่ เรามาต้อนรับฤดู SPRING กัน ฤดูใบไม้ผลิที่มีทั้งดอกไม้สวยๆ ดอกไม้เริ่มผลิดอกออกใบกันบ้างแล้ว ขณะที่เราขับรถผ่านไป เราจะเห็นสีสวยๆ อยู่ตามบ้านเรือน ไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีแดง สีเหลือง สีขาว ละรานตาไปหมด สวยงาม ความอบอุ่นมาพร้อมกับฤดู SPRING ที่ทุกคนที่นี่อยากให้มาถึงไวๆ เราจะได้ออกมาใช้ชีวิตอย่างอิสระนอกบ้านบ้าง มาชื่นชมแสงแดด และต้นไม้ สนามหญ้าเขียวๆ ได้ชื่นหัวใจกันอีกครั้งหนึ่งตามห้างสรรพสินค้าก็เริ่มเอาดอกไม้ต้นไม้สวยๆ มาวางขายแล้ว สารพัดสี ได้ถ่ายรูปมาให้ได้ชื่นชมกัน ฤดู SPRING ใครๆก็อยากให้มาถึง เพราะเป็นฤดูที่เริ่มสร้างความอบอุ่น ให้กับพวกเราได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขขึ้นมาบ้างช่วงเวลาของแต่ละผู้คนออกไปอย่างห้างสรรพสินค้า ไปเลือกซื้อต้นไม้ที่มีดอกสวยๆ มาประดับประดาหน้าบ้าน มาแสดงความรู้สึกถึงการต้อนรับฤดูแห่งความอบอุ่น หลากสีหลายพันธุ์มีให้เลือกมากมาย ล้วนแต่สวยงามและน่าเสียเงินซื้อ เพื่อเอามาประดับประดาบ้าน ในช่วงฤดูกาล SPRING